เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจ
ตรงหน้าไว้เถิด ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย แต่ถึงลบไม่ขาด มือลง ตามระเบียบพัก
ที่ได้เป็นประธานในพิธี การฝึกอบรมการอยู่ค่าย และคณะวิทยากรครูฝึก ในการทำกิจกรรมฝึกอบรม การอยู่ค่ายพักแรม ของลูกเสือ ใดๆทั้งปวง กระผมขอส่งมอบการบังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารี ให้กับคณะวิทยากรครูฝึกศูนย์นันทนาการ
เสือ
ตัวแทนลูกเสือจะส่งมอบธงการบังคับบัญชาให้กับท่านประธานในพิธี ลำดับต่อไปเป็นธงของ เนตรนารี ยุวกาชาดครับ และผู้บำเพ็ญประโยชน์
กอง ตรง ตรงหน้าไว้เถิด มือลง ตามระเบียบพัก
เรียนท่านประธานในพิธี คณะผู้กำกับลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ ของโรงเรียนบางอุณภูมิวิทยาคม จังหวัดพิจิตรทุกท่านตลอดจนน้องๆนักเรียน ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ทางศูนย์นันทนาการค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ขอกราบขอบพระคุณกับทางโรงเรียน ทุกคนมีความตั้งใจ ปฏิบัติตามคำบอกคำสั่งของคณะครูฝึก มีการหลากหลาย ซึ่งเป็นการเข้าค่ายการเรียนรู้ภายนอกห้อง เพราะการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างการล้างมือ ซึ่งทางคณะครูฝึกอาจจะเน้นย้ำให้พวกน้องทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
นั่ง
ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระองค์ พระสงฆ์ พระบา